สวัสดีค่ะ อี พี ที่แปดกับแถวที่แปดนะคะ เราขึ้น สามหลักขึ้นมาไว้แล้วก็พลิกงานกลับนะคะ พลิกงานกลับแล้วก็มาถักสามหลักตรงนี้ สามหลักรวบ แล้วก็ โซ่สอง ถักเพิ่มขึ้นมาอีกสามหลักเหมือนเดิม แล้วก็โซ่สองนะคะ โซ่สองแล้วเราก็มาถัก แถวที่ หนึ่งสองสามอันนี้แถวที่สี่ของลายแล้วนะคะเราก็เว้นหนึ่งหลักนะคะเว้นหลักแรก ก็มาเกี่ยว เกี่ยวขึ้นมาหลักที่สอง เกี่ยวขึ้นมาหลักที่สองนะคะ ขอเอาอันนี้ออกก่อนมัน กล้องมันชอบไปโฟกัส จุดตรงที่เราไม่ให้โฟกัส มันถ้ามันมีชิ้นงานอีกชิ้นงานหนึ่งมาอยู่ ข้างๆหรือใกล้ๆกล้องมันจะไปไปโฟกัสอีกอีกสิ่งที่เราที่ไม่ต้องการ เนาะอ่ะถักไปค่ะ หลักที่เท่าไหร่ สอง สี่ ห้าได้ห้าหลัก แถวนี้ได้หกหลักนะคะลดเข้ามาจากแปดเหลือหก ตรงนี้เราถักตัว V เสร็จเรียบร้อยแล้วก็แถวถัดมาเราก็ถักสี่ขาตรงนี้นะคะ ลายมันซ้ำกันแล้วถักสี่ขาตรงนี้ พันหกโซ่สองก่อนนะคะ โซ่สองเสร็จแล้วก็ถัก สี่ขาหนึ่งสองโซ่สองแล้วก็ถักลงไปอีก หนึ่งสอง แล้วก็ถักลงไปอีก หนึ่งสอง แล้วก็ถักลงไปอีก ทั้งหมดได้สี่ขาแล้วก็โซ่สองก่อน โซ่สองเสร็จแล้วก็พันหัวเข็มแล้วก็มาถัก หกหลักตรงนี้นะคะถักเกี่ยวขึ้น ถักเกี่ยวขึ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาใส่สี่ขาตรงนี้แล้วก็มาถักสามหลักรวบตรงนี้แล้วก็สามหลักรวบแล้วก็โซ่สองแล้วก็มาสามหลักฝั่งนี้บัวจะมาขึ้นรออยู่ โซ่ที่สามเลยนะคะบัวจะไม่ได้พาถักตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้มานะคะให้ถักมาเพราะว่าลายมันซ้ำกันเนี่ย ซ้ำกันหนึ่งสองสามสามสามลาย นะคะ ถักไปค่ะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันเนาะ แถวที่เก้าของเราก็ถักมาจบแถวแล้วนะคะ ทีนี้เราก็พลิกงานกลับเพื่อขึ้นแถวที่สิบ แต่อย่าลืมขึ้นโซ่สามไว้นะ แล้วก็ พลิกงานกลับขึ้นมา แล้วก็มาถักตรงนี้เลย สามหลักเหมือนเดิม สามหลักเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็โซ่สอง แล้วก็ลงไปอีกสามหลัก โซ่สอง ทีนี้ในตรงสี่ขาตรงนี้เราก็จะถัก สองหลักรวบ พันโดยโซ่สองจำนวนสามขานะคะ ก็ถัก ถักเลยค่ะ หลักที่หนึ่งปลดค้างไว้ก่อน ปลดสอง ปลดสอง สองหลักใช่ไหม แล้วก็รวบ โซ่สอง โซ่สอง แล้วก็มาขาที่สอง หนึ่ง หลักที่สอง รวบ หนึ่ง สอง ค่ะ ถ้าใครต้องการให้มันใหญ่ก็ สามหลักได้นะคะ สามหลักรวบ แต่บัวจะถักแค่สอง ถ้าใหญ่ไปมันก็จะหนัก เพราะว่ามันเยอะเนาะ ทีนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็โซ่สองมานะคะ โซ่สองมาแล้วเราก็มาถักลายของเราอีก เว้นหนึ่งหลัก หลักแรกนะคะ แล้วก็เกี่ยวหลังขึ้นมา แบบนี้นะคะ สอดเข็มขึ้นมา แล้วก็เกี่ยวออกมา แถวนี้จะเหลือสี่หลักนะคะ เหลือสี่หลักแบบนี้ แล้วก็โซ่สอง โซ่สองแล้วก็มาถักสามขาสองหลักรวบ คันโดยโซ่สองจำนวนสามขานะคะ แล้วก็โซ่สอง โซ่สองมาแล้วก็มาถัก ตรงนี้เว้นหนึ่งหลัก แล้วก็ละถัก อ่า เว้น เว้นหลักแรกกับหลักสุดท้ายยังเหลือสี่หลักนะคะ ถักเหมือน เหมือนบัวพาถักตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็เหมือนเดิม แล้วก็ขึ้นโซ่สาม บัวจะมาขึ้นโซ่สามรอนะคะ ถักไปค่ะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันจบแถวแล้วปิดคลิปได้เลยเนาะ แถวที่สิบของเราก็ถักมาจบแถวแล้วนะคะ แต่ว่าบัวจะมาพาแก้หน่อยหนึ่ง ข้างฝั่งนี้ ข้างฝั่งหางแขน หางแขนทางนี้นะคะ อ่า ตรงนี้มันต้องใส่โซ่สาม แต่ว่าบัวจะพารื้อแค่ พารื้อแค่แถวเดียวนะคะ ถ้า ถ้าพี่ๆถักไปแล้วก็ให้รื้อขึ้นมา ตรงนี้ แค่นี้ ใส่โซ่สาม โซ่สามหรือโซ่สี่ได้นะคะ โซ่สาม แล้วก็มาถักธรรมดาเหมือนเดิม ทำไมถึงใส่โซ่สาม เพราะว่าเดิมเราเป็น เป็นที่ขยายลายใช่ไหม แถวเนี้ย ช่องเนี้ย เราเป็นที่ขยายลาย แต่ว่าขยายลายเหมือนตัวเนี้ย แต่ว่าใน ในฝั่งของอันนี้เราไม่ได้ ไม่ได้ขยาย เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ขยายแล้วมันก็จะหุบเข้า ทีนี้เราก็ต้องมาเพิ่มโซ่ให้มันกางออก พอประมาณหน่อยหนึ่งนะคะ เราจะเพิ่มโซ่ในจำนวนแค่ช่วงสามแถว เราจะเพิ่มโซ่แค่สามแถว เริ่มเพิ่มแถว แถว อ่า สี่หลัก เฉพาะช่วงช่องนี้นะคะ เฉพาะช่องนี้ เฉพาะช่องนี้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวบัวพาถัก ถักละกัน ยังไงก็บัวพาถักอยู่แล้วเนาะ อืม ไม่พูดเยอะละกัน โอเค บางท่านก็ไม่ชอบคำอธิบาย ชอบพาถักไปเลยนะคะ ทีนี้เราก็พลิกงานกลับ พลิกงานกลับแล้วก็มาถักเหมือนเดิม อันนี้ก็ขึ้นโซ่สาม หนึ่ง สอง สาม พลิกงานกลับ ก็ถักตรงนี้เหมือนเดิม บัวลองอัดในแนวตั้งดูนะคะ อัดคลิปในแนวตั้ง ถ้า ถ้าไม่ดียังไงก็รบกวนบอกด้วยนะคะว่าบัวควร อันไหนที่คุณดูสะดวกระหว่างแนวนอนกับแนวตั้งนะคะ แนะนำบัวด้วย ตรงนี้เราใส่โซ่สามนะคะ คือหลังจากที่เราทำตรงนี้เสร็จแล้วเรา เราก็ใส่โซ่สาม ใส่โซ่สามตรงนี้เหลือสี่หลัก เหลือสี่หลัก เราใส่โซ่สี่นะคะ อ่ะ โซ่สี่ เพราะว่าเราจะรวบ เว้นหนึ่งหลัก มาลงหลักที่สอง เอ้ย เกี่ยว เกี่ยว ลืม เห็นไหมอ่ะ เกี่ยว เกี่ยวหน้าทั้งสองหลัก แล้วก็รวบ โอเค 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 ตรงนี้เราขยายอยู่แล้วเราก็ใส่แค่โซ่สอง แล้วก็มาถักตรงนี้ห้าหลัก ลายซ้ำกันแล้วนะคะ สาม สี่ ห้า แล้วก็มาถักในช่องอีก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็โซ่สอง โซ่สองมาแล้วก็มารวบตรงนี้ สองหลัก ถักสองหลักขึ้นมาแล้วก็รวบพร้อมกัน แล้วก็โซ่สอง แล้วก็มาถักห้าหลัก ในหนึ่งช่อง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ข้ามมาช่องนี้ห้าหลัก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โซ่สอง ฝั่งนี้ฝั่งด้านในเนาะ ฝั่งด้านในเราก็ถักโซ่สอง แล้วก็มาถักสามหลักรวบ คั่นด้วยโซ่สอง แล้วก็ถักขึ้นมาอีกสามหลักรวบ รวบ แล้วก็ข้างๆ โอเค ขึ้นโซ่สามไว้รอ อี พี ที่เก้านะคะ เราก็อยู่ใน อี พี ที่แปดกับแถวที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด อยู่ในแถวที่สิบเอ็ดนะคะ กับ อี พี ที่แปด ไว้เจอกันใหม่ อี พี ที่เก้าเนาะ สำหรับ อี พี นี้ก็สบายดีแล้วก็สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สบายดีแล้วก็สวัสดีค่ะ